เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
นะทำไงเราจะไปทำให้คน2 ล้านเศษเนี่ยเขาปลอดภัยก็เอาทหารที่มีตำรวจที่มีไปดูทั้งหมดทุกพื้นที่ทุกเส้นทาง นะเดียวกัน วันนี้เราก็ถูกอ้างนะครับถูกอ้างไป ว่าเมื่อลงไปแล้วทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดการสูญเสียประชาชนไม่พอใจผมถามว่าไปถามเขาที่ครับว่าประชาชนเขาต้องการอะไรมันก็จะมีอยู่คนไม่กี่กลุ่มที่ไม่ต้องการให้ไปดูแลเขา ผมว่ามันไม่ใช่หลักการคิดที่ถูกต้องนะเมื่อเราคนลงไปมากขึ้นมันก็มีการจับกุมดำเนินคดีมากขึ้น มีการปะทะกันมากขึ้นฝ่ายนู้นก็เอาไปขยายความว่าเราเนี่ยไปละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งที่เราไปใช้กฎหมายนะครับเราไม่ได้ไปละเมิดอะไรเลยใช้กฎหมายทั้งสิ้นสืบจับสอบสวนดำเนินคดีปิดล้อมตรวจค้นตามเป้าหมายแต่ เรื่องของการต่อสู้ในเชิงเขาเรียกอะไรล่ะในเชิงการเมืองด้วยในเชิง ลักษณะการแยกดินแดนเนี่ยมันหาหลักฐานยากนะยากเพราะว่า เป็นการ เหมือนการใช้ยุทธวิธีการก่อการความไม่สงบนะ เราก็ไม่อยากจะพูดให้มันมีผลกระทบในวงกว้างนะนั้นปัญหาบ้านเราเราต้องแก้บ้านเราอย่าเชื่อไปต้องไปโพลธนาให้คนเขารู้เขาเห็นมากนักนะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาทำแค่เนี่ยเขาไม่ต้องการเลยหรอกเขาต้องการเพียงแค่ ให้คนได้เห็นให้คนได้กลัวเขานะเจ้าที่ทำงานไม่ได้รัฐล้มเหลวเดี๋ยวต่างชาติมาช่วยเขาเพราะเขาไม่มีกำลังที่จะมาสู้กับเราเขาก็ใช้วิธีนี้แหละครับแล้วเราบางทีเราก็ ไม่เข้าใจ ก็กดดันกันไปกันมานะบางอย่างก็สื่อเซอก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงผมเข้าใจดีความห่วงใยประชาชนห่วงใยเจ้าที่ทหารตำรวจผมไม่ห่วงมากกว่าท่านหรือ นะผมเป็นคนใช้เข้าไป นะผมก็ต้องดูแลลูกเมียเขาเวลาเขาบาดเจ็บล้มถูกล้มตาย นะ มันเป็นภาระนะเป็นความผูกพันของทหารต่อทหารด้วยกันตำรวจด้วยกันข้าราชการทุกคน บาดเจ็บล้มตายผมเสียใจหมดอ่ะ เพราะเราเป็นคนใช้เขา ถ้าใช้เขาแล้วเขาไม่ไปนะอีกเรื่อง นะวันนี้เขาไปอยู่เนี่ยแสดงว่าเขายังรักชาติรักแผ่นดินยังเชื่อฟังคำสั่งเราน่าจะดีใจตรงนั้นนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าตายไปก็ช่างไม่เป็นไร สวดมนต์ให้เขาทุกวัน นะให้เขาปลอดภัยให้เขามีความสุขให้เขาทำงานได้ดีประชาชนเข้าใจเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยการเข้าไปดูแลเนี่ยพื้นที่มันกว้างคนมันเยอะการสัญจรไปมาก็เป็นปกติ นะการเคอร์ฟิวต่างๆก็ไม่ได้ เข้มงวดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนภาคใต้เนี่ยเขาใช้วิธีอะไรเขามีอาชีพในเรื่องของการ เกี่ยวกับยางใช่ไหมไปกรีดยางไปทำหากินบ้านไกลกลับบ้านก็มืดค่ำเช้าก็ไปกรีดยางตี 3 ตี 4เราไปเคอร์ฟิวมากๆเขาก็เดือดร้อนมีปัญหา มันเป็นบางพื้นที่นะที่มีความแรงเกิดขึ้น ทั้งเขตเมืองเขตป่าเขาเขตชนบท มันมีหมดอะนะตรงไหนว่างคุณก็ทำตรงนั้นนี่คือสิ่งที่มันเป็นความเลวร้าย แล้วมันทำให้เราแยกแยะคนร้ายได้ไม่ชัดเจน นะเพราะเราไม่ได้ห้ามขาดห้ามคนสัญจรไปมาไม่ได้ นะทุกคนยังต้องการความเป็นปกติทุกคนต้องการเสรีภาพปกติแต่ทุกคนต้องการความปลอดภัยไปด้วยไม่มีประเทศไหนก็ทำได้หรอกเราทำได้เนี่ยผมถือว่าเต็มที่แล้วนะเต็มที่นั้นทุกคนต้องช่วยกันนะครับสื่อต้องระมัดระวังการเสนอข่าวผมไม่ได้บอกให้ท่านปิดบังนะ มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงแต่ไม่ต้องไปแพร่ซ้ำบ่อยๆแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาแพร่ซ้ำเนี่ยมันเป็นการเปิดพื้นที่ข่าวให้กับเขา เขาต้องการให้ต่างชาติรับรู้ต้องการให้คนมากดดันเจ้าที่กดดันรัฐ แล้วผมถามว่ามันทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมล่ะ นะในระหว่างนี้เราก็ทำในเรื่องของการแบ่งพื้นที่ในเรื่องของการใช้กำลังในการเสริมสร้างกำลังลงไป ในการเพิ่มมาตรการด้านการข่าวการมาตรการตามกฎหมาย นะครับให้เต็มที่ นะเพราะแบบไม่ใช่ประชาชนตายเจ้าที่ก็ตายเจ้าที่ก็บาดเจ็บ นะแล้วก็ยังบอกว่าเอ๊ะทำไมในเมื่อเจ้าที่บาดเจ็บแล้วประชาชนจะปลอดภัยได้ยังไง เพราะเขาจะตายเนี่ยเพราะเขาไปดูแลท่านก่อน ใช่ไหม นะเมื่อดูแลท่านแล้วมันก็เกิดช่องว่างเพราะเราไปอยู่กับท่านเราอยู่ท่ามกลางประชาชนแล้วก็ใช้อาวุธอะไรไม่ได้เต็มที่เขาก็มาปะปนอยู่กับชาวบ้านนั่นแหละแล้วเวลาใช้อาวุธเขาไม่ต้องระวังใครเลยไม่ต้องระวังเจ้าหน้าที่ไม่ต้องระวัง ชาวบ้าน แต่เราต้องระวังเวลาใช้เดี๋ยวมันโดนประชาชนขึ้นมาทำยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่มันเหมือนกับเราถูกมัดมือไว้เหมือนกันแต่เราทำเต็มที่นะครับ ก็จะมีการสืบจับกุมดำเนินคดีตามหลักฐานตามกล้องต่างๆภายหลังทั้งสิ้นนะถ้าปะทะก็ปะทะกันไป นะขอร้องอย่างเดียวว่าอย่าพยายามอย่าแพร่อะไรให้ มันเกินเลยออกไปหรือวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เกินเหตุแล้วมัน วิพากษ์ไปแล้วก็ทำไม่ได้นะทำไม่ได้อย่างนั้นนะยังไงก็ทำไม่ได้ ถ้าจะทำได้ก็ต้องเข้มงวดกว่านี้ประชาชนก็เดือดร้อนอีกนะคนที่ไม่เดือดร้อนมันก็มีนะ เราไม่สามารถจะไปกำหนดได้เฉพาะถนนเส้นนี้หรือเฉพาะบ้านนี้บ้านโน้นเข้มงวดไม่ได้ มันก็ต้องดูแลทั้งพื้นที่นะครับไม่สามารถจะไปกำหนดได้เฉพาะถนนเส้นนี้หรือเฉพาะบ้านนี้บ้านโน้นเข้มงวดไม่ได้ มันก็ต้องดูแลทั้งพื้นที่นะครับการจัดตั้งมวลชนหมู่บ้านการสร้างแกนนำขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐวันนี้เราได้ใช้ยุทธศาสตร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้วก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเร่งรัดลงไปพัฒนาในพื้นที่เราแบ่งเป็นพื้นที่ ที่อะไรตามความหนักเบาสถานการณ์ ถ้าพื้นที่หนักหน่อยก็พื้นที่ความมั่นคงใช้กำลังทหารตำรวจมากหน่อยพื้นที่เสริมสร้างการพัฒนาอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เบาแล้วนะครับอีกการพื้นที่ที่ต้องเร่งรัดก็คือไอ้พื้นที่แรงๆเนี่ยต้องเร่งรัดการพัฒนาเข้าไปให้คนเนี่ยเข้าใจคนที่ออกมานะครับ มาร่วมมือกันนะในการที่จะพัฒนา วันนี้เราจัดเราคำนวณไปแล้วทุกเรื่องทุกอย่างนะครับใช้เวลามาเป็นเวลานานนานพอสมควร นะมันต้องใช้เวลาระยะที่2นี่ก็2เหมือนกันเห็นไหม ระยะ1เอาฐานลงไประยะที่2กำลังเนี่ยปรับดำเนินการระยะที่3ก็เตรียมส่งต่อพื้นที่ให้กับกำลังปกติมันยังไปไม่ได้เหมือนกันนะเหมือนปฏิรูปนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นนิดนึงนะครับทำไงมันจะตายน้อยลงทำไงจะไม่ตายทำไงจะไม่เจ็บทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่มีชีวิตจิตใจโน่นไปหาคนทำโน่นนะ ว่าแล้วทำไมวันนี้เนี่ยในเมื่อจะแยกดินแดนอ้างศาสนาอ้างอะไรแล้วทำไมวันนี้คนไทยมุสลิมตายมากขึ้นเรื่อยๆ นะแสดงไม่สนใจว่าเป็นศาสนาไหนทั้งที่ไอ้คนทำเนี่ย ผมว่าไม่ได้นะต้องแก้ไขนะครับขณะเดียวกันก็บางส่วนก็ หลบหนีข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน มีทั้งป่าเขามีทั้งลำน้ำมันข้ามง่ายตลอดไม่มีรั้วเลยนะครับกำลังจะเร่งรัดกันว่าจะทำยังไงจะสร้างรั้วกันได้ไหม หรือติดอะไรเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการดูแลชายแดนได้เนี่ยทุก 5,600 กิโลเมตรเนี่ย ยังใช้ทหารใช้ตาใช้อะไรเฝ้าระวังอยู่ตลอดเพราะมันใช้งบประมาณสูง นะรั้วเลอก็ไม่มีเห็นใจกันบ้างนะครับนะในการทำงานเขาก็เสี่ยงชีวิตให้ท่านทุกวันอยู่เนี่ยทั้งหมดทหาร ทำงานอยู่ 80,000 คนต่อวันมั้งเนี่ยนะชายแดนทั้งหมดเนี่ยนะครับใต้ด้วยอะไรด้วย 80,000 นะวันวันหนึ่ง แล้วตำรวจอีกล่ะข้าราชการพลเรือนอีกล่ะแล้วประชาชนที่ก็อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอีกล่ะนั่นแหละคนไทยทั้งสิ้นนะครับไทยพุทธบ้างไทยมุสลิมบ้าง ในส่วนของการพูดคุยสันติภาพเนี่ย คือที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยมาตามลำดับนะครับทั้งทางลับบ้างทางเปิดบ้าง คราวนี้พอเปิดกันมากๆเข้ามันไม่ได้ละ นะเราจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมให้มากขึ้นกว่าเดิม นะอันแรกคือการที่จะมาใครที่จะมาคุยกับเราเนี่ย มันต้องเป็นผู้นำกระบวนการที่แท้จริงคำว่าแท้จริงคือจะต้องไปรวมทุกกลุ่มมาให้ได้ไม่ใช่กลุ่มนี้ใหญ่แล้วก็มาคุยกลุ่มเดียวไอ้กลุ่มเล็กๆมันก็มีศักยภาพอยู่เหมือนกันทำความแรง มากบ้างน้อยบ้างนะถ้ากลุ่มใหญ่มาคุยไอ้กลุ่มเล็กก็อยากยกระดับตัวเองขึ้นมาบ้างให้มีการเข้าร่วมการพูดคุย นะครับเพราะฉะนั้นที่เกิดมาเนี่ยมีหลายกลุ่มที่ทำนะเรามีข้อมูลอยู่หมดอ่ะมีการปะทะมีการจับกลุ่มมีหลักฐาน วันนี้เราต้องทำยังไงให้มันรัดกุมขึ้นทำไงเขาจะไปรวมกันมาได้แล้วมาพูดคุยกันในทุกมิติไม่ว่าจะเรื่องของการพัฒนาเรื่องของหยุดยิงเรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไร ที่ความไม่เป็นธรรมทั้งหมดอ่ะเราตั้งคณะทำงานไว้หลายคณะที่ต้องมาเร่งในการคุยตอนนี้สวชกำลังเร่งอยู่นะครับถ้าเรารีบร้อน คุยกันแล้ว3 ครั้งแล้วต้องจบแล้ว5 ครั้งไม่มีทางเป็นไปได้ทั้งโลกเขาก็เป็นอย่างเงี้ยนะเขารบกันมาเป็น10 ปี10 ปีนะประเทศในอาเซียนก็มีนี่ก็ยังรบกันอยู่เลยถึงแม้จะมีการเจรจากันแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นขั้นเป็นตอนทุกอย่างใช้เวลาทุกอย่างเขาไม่ได้มีระเบียบวินัยเหมือนเรา สั่งผมสั่งคนเดียวเนี่ยทั้งกองทัพก็ต้องทำตามผมแต่ฝ่ายโน้นเขาไม่ได้สั่งคนเดียวเนี่ยเขาสั่งหลายคนหลายกลุ่ม แล้วเป็นการสั่งแบบขาดตอน นะสั่งแบบ เขาเรียกอะไร แบบเปิดอะสั่งแบบเปิดคือไปทำร้ายตรงนั้นตรงนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปทำลายให้มากที่สุดแล้วกันสั่งแบบนี้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ย ผมสั่งกันได้ไหมล่ะผมสั่งไม่ได้ผมก็ต้องสั่งว่าอ่ะ พื้นที่นี้พื้นที่นั้นวางกำลังอย่างนี้ใช้ยุทธวิธีอย่างนี้ยุทธศาสตร์เข้าไปอย่างนี้พัฒนาเข้าไปอย่างนี้ วันนี้เราก็ใช้ยุทธศาสตร์การเมืองทางการทหารนะไปสร้างความเข้าใจมีตั้ง9ยุทธศาสตร์นะที่ทำอยู่เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ของสมช.แล้วก็ทำมาตั้งแต่ปี55มาแล้วนะ ก็ทำมาตลอดอะทั้ง9ยุทธศาสตร์เนี่ยไม่ใช่บอกว่าทหารใช้แต่อาวุธทหารวันนี้ รู้มากอยู่แล้วเพราะเป็นคนคิดมากับเขาว่ามันต้องสู้แบบไหน มันต้องทำงานแบบไหน ทั้งต้องการพัฒนาการเมือง การทำความเข้าใจ การพูดคุยหาทางออกทหารเป็นคนเสนอไปทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเราต้องการจะใช้กำลังอย่างเดียวต้องการจะใช้งบประมาณอย่างเดียวผมจะเสนอให้คนอื่นเข้ามาร่วมกับเราทำไมอะ ทหารก็ทำเองดิ นะวันนี้ก็มีทั้งสวตมีทั้งกรมน มีทั้งกระทรวงทบวงกรม3แท่งงานน่ะ20อะไร21กระทรวง นะที่เกี่ยวข้องอ่ะ นะแล้วก็มี3แท่งลงมาเนี่ย3ระดับลงมาตั้งแต่นโยบายขับเคลื่อนและผู้ปฏิบัติเนี่ยทหารคิดไปทั้งนั้นแหละครับ นะคิดให้การเมืองมานำการทหารเนี่ยเราคิดไม่ใช่คิดให้ทหารมานำการเมือง นะนี่คือสิ่งที่เราผมอยากจะพูดพวกเราเข้าใจนะ ถ้าเรามากดดันกันมากๆว่าเอ๊ะทำไมไม่สู้กันไปไม่มีบาดเจ็บล้มตาย ถ้าพูดคุยกันเร็วมันจะเลิกเร็วมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องของการต่อสู้ด้วยยุทธศาสตร์ชาติพันธุ์ เขาใช้ยุทธศาสตร์อะไรประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์มาสู้ บางคนบอกว่าไม่ทำไมไม่เอา6 6 6 2 3ก็เรามีมาตรา21ไง เราก็ออกกฎหมายมาให้แล้วกลับมา เขาแล้วก็อารมณ์6 เดือนนะก็กลับไปเป็นผู้ร่วมพัฒนาก็ยังไม่เห็นมาไม่กี่คนหรอกนะมันต่างกันนะครับบางอย่างเนี่ย ใช้ได้ในภาคนี้ภาคโน้นในการเคลื่อนไหวหรือการต่อสู้ในเรื่องนี้อีกเรื่องมันอาจจะใช้ไม่ได้นะเราก็กำลังคิดหาทางทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ย นะโครงการนำคนกลับบ้าน อะไรก็แล้วแต่คิดเป็นจิปาถะทหารคิดทั้งนั้นแหละครับแต่ไปขอความร่วมมือไประดมความคิดเห็นทุกภาคส่วนทั้งพลเรือนหมดเห็นชอบร่วมกันแล้วถึงมาทำไม่ใช่ทหารไปสั่งอะไรก็ได้ไปทำถ้าสั่งแบบนั้นมันเละไปกว่านี้แล้วล่ะนะมันจะยิ่งแย่ไปกว่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอความเข้าใจนะกำลังใจบ้าง แล้วขอให้ทุกคนช่วยกันเฝ้าระวังให้ความร่วมมือเสียสละความสุขสบาย แล้วก็ต่อต้านผู้ที่จะมามีอิทธิพลมาแทรกอยู่ในทุกชุมชนนอกจากเรื่องแยกดินแดนเรื่องอะไรเหล่านี้แล้วก็ยังมีเรื่องของอะไรผิดกฎหมายเรื่องของ ปัญหาแทรกซ้อน ยาเสพติดแรงงานต่างด้าวผลประโยชน์น้ำมันเถื่อนเยอะแยะหมด มันก็ธรรมดาครับคนอยู่หมู่มากนะมันก็ร่วมกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือชาวไทยมุสลิมเนี่ย ก็ถูกทำร้ายมากขึ้นนะครับโดยของยิงก็ไปอยู่ในที่ชุมนุมที่ชุมชนเช่นตลาดซื้อของอะไรเงี้ย ก็เดิมบอกว่าสู้เพื่อมุสลิมแล้วทำไมวันนี้มุสลิมตายด้วยล่ะ นะจะมาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำมันคงไม่เห็นประโยชน์จะไปทำทำไมมีแต่ว่าให้ทุกคนปลอดภัย นะต้องการจะพัฒนาทุกด้านการศึกษาก็อยากเขาเรียนรู้อยากให้มีงานทำเพราะทุกคนคือคนไทยนี่ครับไม่ใช่คนชาติอื่นเลย นับถือศาสนาคนละศาสนาก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะก็อยู่กันได้ในกรุงเทพก็อยู่ได้ ในส่วนของด้านสังคมจิตวิทยาเนี่ย สิ่งแวดล้อม2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรับเรื่องร้องเรียนประชาชนเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าเรื่องนะบางคนบอกแหมโม้อีกแล้วนะ 20,000 กว่าเรื่องแก้ไขไป86%บอกโม้อีกแล้ว ก็มาจริงๆนะครับก็มาเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็เป็นหมื่นเรื่องอ่ะก็ส่งกลับไปให้แต่ละกระทรวงทบวงที่เกี่ยวข้องไม่ใช่คสช.แก้เองคสช.สั่งให้ไปแก้ แต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยรับเขาหรอกไม่ค่อยฟังเขา ถือว่าเดี๋ยวเขามาก็กลับเองไม่ได้ตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนแล้วส่งกลับไปกระทรวงไหนถ้าทำไม่เสร็จก็ต้องรายงานมาก็มันก็ถึงแก้ได้ไงนี่เขาเรียกว่าสถานการณ์ไม่ปกติ นะก็แก้ไป86%กำลังดำเนินการอยู่อีก 3,000 กว่าเรื่องใน 20,000 เนี่ยไม่ใช่โม้ บางคนเขียนทุกวันนะ ฟุ้งคุยเนี่ยศัพท์พวกนี้แบบฟังแล้วก็ ผมก็โมโหนะแต่ก็ขำๆบ้างนะ ก็พยายามไปแจ้งให้ประชาชนทราบตลอดเวลานะครับ เรื่องการเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยในเรื่องของ การกำหนดให้สารระเหยในกลุ่มของ โวลาไทอัลคินไนโตร นะ ก็เป็นสารระเหยนะครับซึ่งเป็นสินค้าต้องขออนุญาตนะในการนำเข้ามาในราชอาณาจักร อันนี้ตามที่คณะกรรมการป้องกันการใช้สารระเหยเห็นชอบ ได้กำหนดให้สารระเหยในกลุ่มนี้มันมีพิษมีภัยนะฮะจำนวน6รายการอันนี้บางคนเนี่ยเอามาใช้ในเป็นส่วนประกอบของยาที่ใช้มอมเมาเยาวชน นะเป็นบ่อเกิด ของการข่มขืนทำร้ายอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ทำให้เกิดโรคต้อหินด้วย ระบบทางเดินหายใจผิดปกติเม็ดเลือดแดงผิดปกติภาวะโลหิตจาง กับระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติเป็นต้นอาจจะเสียชีวิตด้วยนะครับ นอกนั้นผมก็เป็นห่วง ในเรื่องของมาตรการควบคุมสิ่งเสพติดอื่นที่เรายังไม่มีนะครับที่มอมเมาเยาวชนในวันนี้ได้รับคำร้องเรียนมาจำนวนมากพอสมควรเช่นบาลากูนะครับแพร่หลายเป็นจำนวนมากคราวนี้ก็ติดกันเยอะนะซึ่งเป็นอันตรายทั้งสิ้นนะนอกจากเหล้าบุหรี่แล้วแล้วก็มีเหล้าปั่นเนี่ยนะครับตอนนี้มีรถเข็นจำหน่ายทั่วไปตามตรอกซอกซอยต้องไปดูแล เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามันถูกมันผิดกฎหมายไม่งั้นมันสังคมมันก็แย่อยู่แบบเนี้ยจะบอกว่าเอ๊ะผมไม่ทำลายความสุขมันไม่ใช่นะความสุขแล้วมันเป็นความทุกข์กับคนอื่นกับพ่อแม่กับตัวเองผมว่ามันไม่ใช่ความสุขอย่างแท้จริงนะครับ ในเรื่องของการจัดระเบียบสังคมค้าขายแผงลอยรถตู้จักรยานยนต์ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีความเข้าใจให้ความร่วมมือบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะเกิดได้ป่ะวันหน้า คือยังไงมันก็ต้องจะเกิดได้ถ้าท่านไม่ร่วมมือนะ วันนี้ท่านร่วมมือเพราะท่านกลัวกฎหมายแล้ววันหน้าท่านไม่กลัวเหรอกฎหมายแสดงว่ากฎหมายเนี่ยมีไว้ให้เลือกจะกลัวใช่ไหมวันนี้กลัวก็ได้วันหน้าไม่กลัวก็ได้ ท่านก็ฝึกตัวเองที่ครับให้มันเชื่อฟังกฎหมายอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเจ้าที่ก็มีคุณธรรมจริยธรรม ไม่เรียกร้องผลประโยชน์มันก็น่าจะยั่งยืนได้นะเราเริ่มต้นให้แล้วท่านจะให้เราบังคับท่านไปตลอดไปเลยหรือไงนะวันนี้ก็ขอให้ช่วยกัน ไปตามกฎหมายเจ้าที่ก็ทำงานให้เต็มที่ใช้คู่ไปกับหลักเมตตาธรรมด้วยนะครับสังคมจะได้ไม่วุ่นวายไม่เสียหายต่อไปอนาคตนะครับ ในส่วนของการประกอบอาชีพรายได้อันนี้ก็ผมได้ย้ำไปแล้วว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะให้ พ่อแม่พี่น้องนั้นเดือดร้อนนะครับมีผลกระทบต่ออาชีพรายได้หลักของคน ยากจนนะครับยากจนคำว่ายากจนผมไม่ได้ดูถูกว่าท่านจนยากจนผมเข้าใจคำว่ายากจนจำเป็นต้องใช้มันเป็นศัพท์เพื่อจะได้นำไปสู่การพัฒนา นะความยากจนคือผู้ที่มีรายได้น้อยนะผู้ที่เข้าไม่ถึง ทรัพยากรนะอย่างทั่วถึงเข้าไม่ถึงด้อยโอกาส ผมพยายามปรับแก้ในเรื่องเหล่านี้มาโดยตลอดนะครับ ในขณะนี้สิ่งที่คสช.ได้พยายาม แก้โดยเร็วคือให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติรวม 12 ฉบับนะครับ ซึ่งจะต้องนำเสนอสนช.ได้ทันทีที่มีการเปิดประชุมสภาสนช.เช่นร่างพรบการกลับไปใช้สิทธิบำเหน็จบำนาญ ตามพรบบำเหน็จบำนาญข้าราชการ 2494 เพื่อให้ข้าราชการซึ่งเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญกบขนะครับสามารถกลับไปใช้สิทธิ์ ในบำเหน็จบำนาญข้าราชการเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ของข้าราชการผู้รับบำนาญซึ่งเป็นสมาชิกกบขนะครับ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในระยะยาว ร่างพรบประกันสังคม แก้ไขให้ขยายขอบเขตการบังคับใช้ให้ครอบคลุมลูกจ้างชั่วคราวของส่วนราชการด้วยนะครับร่างพรบการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ให้มีคณะกรรมการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งเพื่อจะกำหนดนโยบายแนวทาง ดำเนินการ มีการจัดตั้งสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งช่วยเหลือผู้เดือดร้อนและดูแลผู้ไร้ที่อยู่อาศัยไม่มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพเรื่องการศึกษาจากการร้องเรียนของ ระบบประเมินคุณภาพการศึกษาของสำนักงาน รับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาคสช.ก็ได้ขอความร่วมมือไปยังสมศ.นะครับให้ชะลอการประเมินตัวบ่งชี้รอบที่ 4 ไปพลางก่อน ซึ่งทางสมศ.ก็เห็นด้วยนะครับหนังสือตอบมาว่าเห็นด้วยให้มีการทบทวนกระบวนการมาตรฐานตัวชี้วัดการประเมินคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของการศึกษาไทย กลุ่มประเภทคุณลักษณะของแต่ละมหาวิทยาลัยที่มีความแตกต่างกัน มันเป็นภาระนะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดภาระกับครูอาจารย์ที่ต้องเสียเวลามาเตรียมการสอนไปทำในงานด้านธุรการ ทั้งนี้ก็จะนำเสนอข้อปรับปรุงในทางแก้ไขเข้าคณะรัฐมนตรีเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อพิจารณาอนุมัติให้มีการประเมินผลในครั้งต่อไปนะครับ ประเด็นอื่นๆที่ประชาชนมักให้ความสนใจนะครับผมพูดไปท่านก็ตอบกลับมาบางครั้งผมพูดเยอะท่านก็ตอบเยอะนะตอบ 2-3 เท่าส่วนใหญ่ก็ ให้คำแนะนำติติง วิพากษ์วิจารณ์แต่พอสมควรนะครับอันนี้ผมรับได้ ก็ขอบคุณสมาคมสื่อนะครับที่ช่วยกันสร้างความเข้มแข็งและจริยธรรมให้กับองค์กรสื่อด้วยกันคสช.ไม่ได้มุ่งหวังจะปิดกั้นขอร้องให้อยู่ในกติกาบ้าง นะมีจรรยาบรรณบ้างปรับปรุงคุณภาพวิสัยทัศน์ของสื่อทุกประเภทช่วยกันลดความขัดแย้ง แล้วเราเป็น คนไทยด้วยกันนะครับก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้างนะถ้าหากว่ามากล่าวหาในทางเสียหาย เด็กไม่เคารพนับถือกันมันก็เสียหายนะครับ วิพากษ์วิจารณ์พอสมควรแล้วกันนะผมขอบคุณทุกคนเลยจริงๆนะขอบคุณ ในเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ก็เดี๋ยวเกรงว่าจะไม่เข้าใจกันอีกนะการดำเนินการต้องใช้เวลาขั้นตอนอีกมากมาย วันนี้อนุมัติยุทธศาสตร์ไป ล่วงหน้าหลายปีเพราะว่ามันไม่ได้ทำ3 วันเสร็จนี่นะเพราะฉะนั้นไอ้โครงสร้างพื้นฐานใช้เวลาหลายปีใช้งบประมาณจำนวนมากก็วางแผนงานให้ดีนะเพราะฉะนั้นบางคนบอกเอ๊ะมันออกมาแล้วมันแพงมันแพงกว่าเดิมเหมือนเดิมของเก่า มันก็ท้อแท้เหมือนกันนะพอจะทำอะไรมันก็มีปัญหาหมด ใครคอยดู เขาเพียงแต่พูดเขาเพียงอนุมัติหลักการมาเฉยยังไม่ได้ใช้เงินสักสลึงเลย นะไปดูที่ว่าไอ้แผนงานที่ออกมามันดีไหมมันเป็นอนาคตของชาติไหมมันจะทำให้มันพัฒนาขึ้นไหมไปดูตรงนั้นดีกว่านะเดี๋ยวเขาต้องทำต่อไปในเรื่องของ วางแผนงานระยะเวลา ระยะสั้นระยะยาวขั้นตอนในการจัดซื้อจัดจ้างการร่างทีวาความร่วมมือภาครัฐภาคเอกชนประชาชน มันต้องทำทั้งหมดนะใช้เวลา พอสมควร นะเงินก็ยังไม่มีเลยก็ต้องจะใช้ตรงไหนล่ะไปว่ามาอันไหนอยู่ใช้ในงบประมาณได้อันไหนใช้เงินกู้กู้แล้วจะไม่เกินกรอบ หนี้สาธารณะหรือเปล่า มันเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่ผมคงไม่ทำอะไรที่มัน ชุยๆออกไปนะ มันต้องให้มีความโปร่งใส แล้วก็มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงทางบกทางน้ำทางอากาศ โดยเฉพาะยิ่งทางถนนเนี่ย ทางบกนี่มีทั้งถนนทางรางทางรางนะทางน้ำก็มีท่าเรือ แล้วก็ทางอากาศก็มีเครื่องบินใช่ไหมเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันต้องต่อเนื่องเชื่อมโยงกันให้ได้ในทุกมิติทั้งในประเทศและต่างประเทศนะสะดวกทั้งบ้านเราและต่างประเทศ ในเรื่องการขนส่งสินค้าการเดินทางการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าการขนส่งมวลชนอื่นๆให้เกิดเป็นระบบ และโครงข่าย network นะฮะในการคมนาคมของประเทศเพื่อนบ้านและประชาคมอื่นๆในอาเซียนด้วย ต้องขยายไปสู่อนาคตทั้งสิ้นเรื่องบางคนกล่าวว่ามีการลงทุนให้เปล่าจากต่างประเทศไปตกลงกับใครยังไม่ตกลงใครสักคนเลย วางแผนอย่างเดียวเองเนี่ยแล้วก็อนุมัติแผนแค่นั้นเองไปกันใหญ่โตนะยังไม่ไปถึงไหนทั้งสิ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นแต่ปากอยากได้เร็วๆผมก็ไม่เข้าใจแล้วมันจะทำได้ยังไงถ้าไม่พูดกันไม่วางแผนไม่อนุมัติกันไว้ก่อนแล้วมันจะทำยังไงล่ะไอ้เรื่องโกงไม่โกงไปว่าขั้นโน้นนะอย่ามาพันกัน ระบบรถไฟทางคู่และทางอากาศวันนี้มันมีอยู่2ประการมาทำยังไงจะเกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วเรามีอะไรอยู่แล้วเดิมบ้างวันนี้เรามี รถไฟรางรถไฟขนาด1 เมตรใช่ไหม 1 เมตรซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วเนี่ยกี่ปีมาแล้วล่ะ นะ แล้วมีสนามบินสุวรรณภูมิสร้างใหม่สนามบินดอนเมืองสร้างเดิมปรับปรุงอู่ตะเภาสร้างไว้ตั้งแต่มีสงคราม นะ3สนามบินเราใช้ประโยชน์ได้เต็มที่หรือยังเราจะเชื่อมต่อยังไงจะขยายยังไงระบบรถไฟฟ้า จะต้องเชื่อมโยงตรงไหน Airport Link มัน ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่จะทำยังไง นะมันต้องไปวางแผนในภาพรวม มองภาพการท่องเที่ยวในประเทศอื่นด้วยระยะต้นจะไปไหนก่อนไปภาคตะวันออกก่อนไหม ไปพัทยาชลบุรีภาคตะวันออกก่อนไหมเรื่องการท่องเที่ยวมันก็ต้องไปสัมพันธ์กับสนามบินภาคตะวันออกใช่ไหมล่ะนะก็ต้องมีรถไฟฟ้ารถ อะไรล่ะขนส่ง ให้มันสอดคล้องอ่ะถ้าไม่วางงี้มันก็ไปไม่ได้อีกอ่ะมันก็เริ่มไหนไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้นวันนี้กำลังให้กระทรวงคมนาคมไปปรับแผนให้สามารถดำเนินการได้รวดเร็วใช้งบประมาณประหยัด ไม่งั้นมันไม่ทันต่อการพัฒนาประเทศไม่ทันต่อการเป็น AEC รถไฟรางคู่1เมตรเนี่ยมันได้มีความจำเป็นอยู่เพราะวันนี้เรามีทางรถไฟ1เมตรมาโดยตลอด แล้วถ้าเราไปรื้อ1เมตรออกแล้วเราสร้าง 1.435 เมตรทีเดียวมันสร้างได้ไหมล่ะมันทำได้ทันไหมมันมีเงินไหมไม่มีเพราะเราต้องซ่อม1เมตรเนี่ยไปก่อน แล้วก็จากรางเดียว ราง เส้นทางเดียวเนี่ย นะราง1เมตรที่มันเป็นเส้นทางเดียวเนี่ยทำเป็นทางคู่1เมตรเหมือนกันนี่คือ ซ่อมแล้วก็สร้าง1เมตร แต่เดียวกันถ้าเราจะสร้างเส้นที่3ขึ้นมาหรือเส้นที่4มามันควรจะต้องสร้าง 1.435 ใช่ไหมเข้าใจยัง 1.435 มันก็จะไปเชื่อมต่อกับรอบบ้านเรา บางอันก็มาจากจีนอินเดียไปใต้นนตะวันออกตะวันตก วันหน้ามันต้องถึงกันหมดนะวันนี้ก็มีการพูดคุยหารือกับประเทศรอบบ้านแล้วเขาก็เห็นด้วยชอบด้วยกัน บางคนบอกเอ๊ะทำไมจะต้องไปสร้าง 1.435 จะมีผลประโยชน์หรือเปล่าโน่นอนาคตจะต้องมี วันนี้เอา1เมตรเนี่ยต่อจากที่สร้างตั้งแต่รัชกาลที่5มาก่อนได้ไหม ผมไม่เห็นมันจะก้าวหน้าเท่าไหร่เลย นะ ไม่พัฒนามานานแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ทำทางคู่ กับทาง1เมตรเดิมเข้าใจยัง นะนี่เขาเรียกว่ารถไฟ ทาง1เมตร ทางเดียวก็คือมีเส้นเดียวถ้าทางคู่มี2เส้น ไม่เรียกกันไปกันมาจนงงแล้วรางคู่รางเดี่ยวอะไรมันไม่ใช่ต่อไปนี้ให้เข้าใจตรงกันรถไฟทางคู่ ทางคู่คือมี2ทางคู่ขนานกัน นะ เอานะ เพราะว่าถ้าอนาคตเราไม่พัฒนาเนี่ยเรายังคงใช้1เมตรไปเรื่อยๆเดี๋ยวหัวจักรก็ไม่สร้างกันต่อไปก็อนาคตมาใช้แต่อาเซียนหมดอีกนะเขาก็เลิกผลิตแพง แล้วก็บรรทุกสินค้าได้น้อยวิ่งก็ช้า ก็เราต้องรองรับที่ 1.435 แต่มันอาจจะอีกหลายปี1เมตรก็ทำไปก่อนซ่อมไปก่อนสร้างไปก่อนเอาเฉพาะเส้นที่จำเป็นขนส่งสินค้าขนคนที่มีรายได้น้อยไอ้ทำนองเนี้ยนะแต่ต้องดีขึ้นอะรถจักรมันต้องใหม่ขึ้น มันโบราณกาลอย่างนี้ไม่ไหวแล้วนะทุกคนก็ทนไม่ได้ แต่บอกอะไรนะมันแพงไปก็ลองผลิตเองได้ที่ไหนล่ะแล้วต้องช่วยกันผลิตเองมันจะได้ถูกขึ้นดีไหมนะ ในส่วนของการ พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาของรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ย ก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณคณะกรรมการบริหารทั้งชุดที่แล้ว แล้วก็ชุดใหม่ช่วยกันนะช่วยแล้วก็เปิดทางให้ชุดใหม่ก็แก้ไขปรับปรุงแล้วก็มีความตั้งใจทุ่มเทเดินหน้าในการจะพัฒนาให้เต็มที่ของบางอย่างเนี่ยมันเป็นปัญหามาเป็น10 ปีวันนี้3 เดือนบอกเอ้ยต้องได้ต้องแก้ได้ไอ้โน่นต้องแก้ไอ้นี่ต้องแก้ไอ้นี่โกงไอ้นี่ไม่โกง แหมใจเย็นหน่อยเลยครับนะ ใจร้อนมากเดี๋ยวก็ เสียหายนะวันนี้กำลังอยู่ในแผนพัฒนาแผนการฟื้นฟูกิจการ นะครับการพัฒนาระบบบริหารจัดการภายในให้มีประสิทธิภาพมีความโปร่งใส รถไฟไทยก็ต้องพัฒนาในเรื่องความปลอดภัยผู้โดยสารคุณภาพการบริการการบริหารจัดการหนี้สินการใช้ทรัพยากรสินทรัพย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่ดินการรถไฟก็มีแต่พูดกันว่าราคาเท่าโน้นเท่านี้นะก็ไปว่ากันมาว่าจะทำยังไงนะ สำหรับสิทธิประโยชน์ของข้าราชการการเมืองนั้นอันนี้เป็นประเด็นอีกเหมือนกัน นะทุกคนก็ลงมาที่ผมอีกคสช.ไม่ได้มุ่งหวังจะยกเลิกนะครับประการใดเพียงแต่อยากให้มีการปรับให้เหมาะสมใกล้เคียงกับระบบราชการ ที่เขามีอะไร เขามีบำเหน็จบำนาญเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเขามีอายุราชการมีการทำงาน มีตัวคูณตัวเลขนะก็ลองมาคิดกันดูว่าจะทำยังไงให้มันเกิดความเป็นธรรมนะครับจะได้ลดประเด็นแห่งปัญหาความขัดแย้งนะฮะ อันนี้ก็คงจะต้องไปหารือกันละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่ามีรัฐบาลแล้วนะครับผมยืนยัน ไม่ได้ไป ยกเลิกอะไรทั้งสิ้นนะเพียงแต่ปรับแก้ไขให้มันดีขึ้น เรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันก็พูดหลายครั้งแล้วนะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ยังไปเรียกร้องกันอยู่ก็กรุณาเลิกซะนะก็จะจับกุมเพิ่มไปเรื่อยๆนะไอ้พวกไปเรียกร้องผลประโยชน์ ไปเรียกค่าคุ้มครองมันไม่ควรมีแล้วในช่วงนี้เดี๋ยวพี่ทหารตำรวจเนี่ย แจ้งมาเลยจะจับก่อน นะให้ทุกคนระมัดระวังให้ดีอย่าให้เขาไปหลอกอีกนะครับ ต่อไปเรื่อง คำติชมต่างๆนะจากพ่อแม่พี่น้องจากสื่อ นะวันนี้ผมชื่นใจแทนคสช.ทุกคนชื่นใจแทนคนไทยทุกคนชื่นใจแทนข้าราชการ พลเรือนตำรวจทหารที่ร่วมมือกันทำหน้าที่นะครับเราพยายามจะเดินหน้าเรื่องปฏิรูปแก้ไขความเดือดร้อนให้เป็นไปตามรถแมพนะครับที่วางไว้ ก็ขอให้ทุกคนได้ร่วมกันเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยเพื่อจะนำความผาสุกมากลับสู่ประชาชนคนไทยได้เร็วๆนะครับ เรื่องที่น่ายินดีนะครับ ในระยะเวลาใกล้นี้ก็คือ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จะเวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งนะครับในวันที่ 12 สิงหาคม 2557 คสช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะจัดงานเฉลิมพระเกียรติในห้วง 9-12 สิงหาคม ณ บริเวณสวนอัมพร ลานพระราชวังดุสิตนะครับหรือลานพระบรมทรงม้าเรานี่แหละ แล้วก็ท้องสนามหลวงด้วยนะครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยได้มาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับจะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมด้วยกัน ประกอบด้วยกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มีการจัดสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา นะครับในห่วง 12 สิงหา 57 ถึง 12 สิงหา 59 ครบ 84 พรรษานะครับ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลใน 5 สิงหา 57 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมและปฏิบัติธรรมทั่วประเทศระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 สิงหา 57 การจัดกิจกรรม ฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติในวันที่ 5 10 11 สิงหา 57 การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติณสวนอัมพร และลานพระราชวังดุสิตใน 9 ถึง 10 สิงหา 57 แล้วก็พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในวันที่ 12 สิงหาคม 57 การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในส่วนของภูมิภาคในวันที่ 12 สิงหา 57 โดยพร้อมเพรียงกัน ในช่วงเช้าก็จะเป็นการลงนามถวายพระพรนะครับในวันที่ 12 สิงหาคม 57 ขอบคุณสวัสดีครับวันนี้ใช้เวลาค่อนข้างมากก็มีหลายเรื่องที่อยากจะทำเข้าใจกับทุกท่านส่วนใหญ่แล้วผมพูดคนเดียวนะครับในพบท่านเนี่ยแต่ ท่านตอบสนองผมมาเยอะมากตามสื่อบ้างตามคำบอกเล่าบ้างตามจดหมายบ้างอะไรบ้างผมก็อ่านทุกคนนะครับอ่านทุกอย่างอะ แล้วผมก็มาตอบท่านไงนะถือว่าเป็นการสื่อสารสองทางนะครับก็ขอขอบคุณในความ ร่วมมือร่วมใจขอบคุณในคำอวยพร นะครับอย่างไรก็ตามเรายังคงมีปัญหามีงานที่ต้องแก้ไขต้องช่วยกันทำอีกต่อไปอีกมากมายนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับในวันหยุดราชการขอบคุณครับสวัสดี
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน